ข้อ สี่ร้อยสิบสาม ในอดีตกาลมีคนรับจ้างคนหนึ่งอยู่ใกล้ประตูด้านทิศอุดรแห่งกรุงพาราณสีเขาเก็บทรัพย์ครึ่งมาศกที่ทำการรับจ้างตักน้ำได้มาไว้ในระหว่างแผ่นอิฐแห่งกำแพง ทำการรับจ้างอยู่ถึงประตูด้านทักษิณ สำเร็จการอยู่ร่วมกับสตรีกำพร้าผู้ทำการรับจ้างตักน้ำวงเล็บเช่นเดียวกันเป็นอยู่ในที่นั้น แม้นางก็ได้ทรัพย์ครึ่งมาศกเหมือนกันครั้นถึงวันมีมหรสพวันหนึ่ง นางกล่าวกับสามีว่านายมหรสพเล่นอยู่ในพระนคร ถ้าทรัพย์อะไรอะไรมีอยู่ แม้เราพึงเล่นวงเล็บบ้าง ฉันมีทรัพย์อยู่ครึ่งมาศก ฉันเก็บมันไว้ในระหว่างแผ่นอิฐใกล้ประตูด้านทิศอุดร ที่ฝังทรัพย์ของฉันมีอยู่ในที่สุดสิบสองโยชน์จากที่นี้ ก็ทรัพย์อะไรอะไรในมือหล่อนมีอยู่หรือ นางกล่าวว่านายทรัพย์ครึ่งมาศกของดิฉันมีอยู่ดังนี้แล้วกล่าวว่าทรัพย์ของท่านครึ่งมาศกของดิฉันครึ่งมาศกรวมเป็นหนึ่งมาศก เราจะถือเอาดอกไม้ด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่งของหอมด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่งสุราด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่ง จากทรัพย์มาศกหนึ่งนั้นแล้วจึงเล่น นายจงไปนำทรัพย์อันมีอยู่ของนายมาเขายินดีและร่าเริงร้องเพลงพลางหลีกไปก็เขามีกำลังดังช้างล่วงหนทางหกโยชน์เหยียบทรายอันร้อนดุจลาดไว้ด้วยถ่านเพลิงที่ปราศจากเถ้าในเวลาเที่ยงลุถึงพระลานหลวงครั้งนั้นพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่าอุทัยประทับยืนอยู่ที่พระบัญชรเห็นเขาเดินไปอย่างนั้นทรงดำริว่าทำไมหนอเจ้าคนนั้นไม่คำนึงถึงแดดร้อนเห็นป่านนั้นยินดีและร่าเริงร้องเพลงพลางหลีกไป เราจะถามเขาดูแล้วรับสั่งให้เรียกบุรุษนั้นมาถามเขากราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดแล้วทูลว่าเทวะความเร่าร้อนอาศัยกามย่อมแผดเผาข้าพระพุทธเจ้าผู้ระลึกถึงถ้อยคำของภริยาความเร่าร้อนอาศัยพระอาทิตย์หาแผดเผาข้าพระพุทธเจ้าได้ไม่พระราชาตรัสถามว่าเพราะอะไรเจ้าจึงไม่คำนึงถึงแดดยินดีแล้วร้องเพลงอยู่บุรุษกราบทูลว่าเทวะข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าเราจะนำทรัพย์ที่เก็บไว้นั้นมาแล้วจากอภิรมย์กับภริยานั้นด้วยเหตุนี้ข้าพระพุทธเจ้าจึงร่าเริงร้องเพลงอยู่ พระราชาตรัสถามว่าทรัพย์ที่ฝังไว้ของเจ้ามีประมาณถึงแสนหรือ บุรุษกราบทูลว่าหามิได้พระเจ้าข้าพระราชาวงเล็บตรัสถามลดลงโดยลำดับตรัสถามว่าทรัพย์ของเจ้ามีประมาณมาศกหนึ่งหรือบุรุษกราบทูลว่าหามิได้พระเจ้าข้าพระราชาตรัสถามว่ามีครึ่งมาศกหรือบุรุษกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าผู้เจริญถ้าอย่างนั้นเจ้าอย่าไปในที่นั้นในแดดเห็นป่านนี้เราจะให้ทรัพย์ครึ่งมาศกแก่เจ้า บุรุษกราบทูลว่าเทวะข้าพระพุทธเจ้าแม้รับเอาทรัพย์ที่พระองค์พระราชทานแล้วก็จักไม่ทำทรัพย์นอกนี้ให้ฉิบหายข้าพระพุทธเจ้าจักไม่ลดละการไปของข้าพระพุทธเจ้าจักถือเอาทรัพย์นั้นให้ได้ พระราชาทรงเพิ่มวงเล็บทรัพย์โดยลำดับตรัสว่าบุรุษผู้เจริญเจ้าจงกลับเราจะให้ทรัพย์หนึ่งมาศกสองมาศกละทรัพย์ร้อยโกฏทรัพย์อันกำหนดไม่ได้ดังนี้แล้ว เมื่อบุรุษนั้นกล่าววงเล็บยืนยันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละจึงทรงประเล้าประโลมด้วยฐานันดรศักดิ์มีตำแหน่งเศรษฐีเป็นต้นเมื่อเขายังกล่าววงเล็บยืนยันอยู่อย่างนั้นตรัสว่า เราจะให้ราชสมบัติครึ่งหนึ่งแก่เจ้าเมื่อเขารับรองทรงบัญชาสั่งว่าท่านทั้งหลายจงไปปลงผมและหนวดของสหายเราให้อาบน้ำแล้วประดับประดานำมา อำมาตย์ทั้งหลายทำอย่างนั้นแล้วนำมา พระราชาทรงแบ่งราชสมบัติเป็นสองส่วนได้พระราชทานราชสมบัติครึ่งหนึ่งแก่เขา เขาจึงได้นามว่าพระเจ้าอัฏฐมาสกะ เรื่องพระเจ้าอัฏฐมาสกะมาในอรรถกถาภังคมาลชาดกอรรถกนิบาต